มาแล้ว เรื่องเด่นเรื่องเด็ดประจำสัปดาห์ เสนอขายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง Wallet สบม และ ดี แอล ที รุ่น เอส บี เอส ที สามห้าเจ็ด เอ อายุ สิบ ปี เสนอขายวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง เจ็ด สิงหาคม หกแปด ผ่าน Wallet สบม บนแอปเป๋าตังสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อราย วิธีการจัดสรรเป็นแบบมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน รุ่น เอส บี เอส ที สามห้าแปด เอ อายุ สิบ ปี เสนอขายวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคม หกแปด ผ่านช่องทางสาขาและแอปกรุงไทย Next สำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย หรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ไม่จำกัดวงเงินซื้อสูงสุด วิธีการจัดสรรเป็นแบบ small lot first โดยจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท อัตราดอกเบี้ยของทั้งสองรุ่นจะเป็นแบบขั้นบันได เฉลี่ย สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่เก้าหก วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เสนอขายหุ้นกู้ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ย อายุ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยคงที่ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี อายุ สิบ ปี ดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี เสนอขายผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขา บนระบบงาน e-Solutions และ Money Connect by กรุงไทย วันที่จองซื้อ ช่วงที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่เป็นบุคคลธรรมดา และเป็นผู้ถือหุ้นกู้ ซี พี เอฟ สองห้าเจ็ด เอ ช่วงที่ สอง วันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่เป็นบุคคลธรรมดา และเป็นผู้ถือหุ้นกู้ ซี พี เอฟ ปัจจุบัน ช่วงที่ สาม วันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคม สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่เก้าเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พี เอ Loan กู้ได้ กู้ค่าเบี้ยได้ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน หนึ่ง ทำประกันเต็มวงเงินกู้ ระยะเวลาเอาประกันขั้นต่ำ เก้า ปี หรือ สอง ทำประกันขั้นต่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของวงเงินกู้ และระยะเวลากู้ รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เมื่อสมัคร สินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อ Home for Cash หรือสินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่เก้าสอง วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพั ยี่สิบห้า เอกสิทธิ์สำหรับลูกค้ากรุงไทยเวลธ์และกรุงไทย Travel Premium Mastercard Debit ส่วนลดค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างประเทศผ่านกรุงไทย Next สำหรับโอน หก สกุลเงิน สี่สิบสอง ประเทศปลายทาง จำนวนเงินโอนไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อรายการ กลุ่มลูกค้าและค่าธรรมเนียม Private Banking ยกเว้นค่าธรรมเนียม Precious Plus เก้าสิบเก้า บาท Iconic หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท กรุงไทย Travel Premium Mastercard Debit เฉพาะบัญชี Global Savings ที่ผูกกับบัตร เก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue ห้าศูนย์หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า July สองพันยี่สิบห้า
การให้บริการต่ออายุหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ บนระบบบล็อกเชน E L G on Blockchain ผ่านช่องทางกรุงไทย Business สำหรับหน่วยงานผู้รับผลประโยชน์ การไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ จุดเด่น ประหยัดเวลารับส่งเอกสารระหว่างธนาคารและลูกค้า ลดค่าใช้จ่าย เช่น ค่าพนักงานส่งเอกสาร ป้องกันเอกสารสูญหาย มั่นใจได้ว่าไม่ถูกปลอมแปลง ลดต้นทุนธนาคาร เพราะใช้ระบบบล็อกเชน
ลูกค้าทำรายการต่ออายุหนังสือค้ำประกันได้ด้วยตนเอง ผ่านช่องทางกรุงไทย Business โดยจะได้รับเอกสารรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน หนึ่ง วัน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue สี่แปดหนึ่ง วันที่ สิบหก July สองพันยี่สิบห้า
Features and Function ใหม่บนระบบงาน e-Solution หนึ่ง. เพิ่มผลิตภัณฑ์ประกันวินาศภัย สาม ผลิตภัณฑ์ ประกัน พี เอ สุขใจชัวร์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล พี เอ ใจกว้าง และประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล Scan and Go สอง. เพิ่มหนังสือเวียนลดหย่อนค่าธรรมเนียมบัตรเดบิต กรณีลูกค้ากยศ กรณีออกบัตรทดแทน สาม. เพิ่ม สาม ฟังก์ชันใหม่กรุงไทย Travel Card หนึ่ง. การทำบัตรเสริมของกรุงไทย Travel Card ทุกประเภท สอง. รองรับการแก้ไขข้อมูลบัตรเสริมและบัตร ยู พี ไอ สาม. การให้เจ้าของบัตรหลัก Activate บัตรเสริมได้ ยกเว้นกรณีที่เปิดบัตรผ่านช่องทางแอปกรุงไทย Next รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue สี่แปดสาม วันที่ สิบหก July สองพันยี่สิบห้า
หลักเกณฑ์ใหม่ตั้งค่าวงเงินขั้นต่ำที่ต้องสแกนใบหน้าบนแอปเป่าตังและกรุงไทย Next ปรับลดวงเงินปรับได้ทันที เพิ่มวงเงิน ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยืนยันตัวตนด้วย โอ ที พี เพิ่มวงเงินเท่ากับ ห้าหมื่น บาท ยืนยันตัวตนด้วย Face Scan แอปเป่าตังสำหรับธุรกรรมโอน เติม จ่าย ผ่านเป๋าตังเป บัญชีกรุงไทยและ G Wallet แอปกรุงไทย Next สำหรับการโอนเงิน ยกเว้นโอนไปบัญชีกรุงไทยตนเอง การตั้งรายการโอนเงินล่วงหน้า การเติมเงิน e-wallet ไปที่เมนู จัดการวงเงิน เลือก ยอดขั้นต่ำที่ต้องสแกนใบหน้า รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue สี่แปดหก วันที่ สิบแปด July สองพันยี่สิบห้า
วิเคราะห์สิ่งที่ลูกค้าเลือก เข้าใจสิ่งที่ลูกค้าจำเป็นต้องมี ไกด์ไลน์นำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ไม่ต้องเดา ไม่ต้องเร่งรัด หนึ่ง นำเสนอแบบสอบถามเพื่อวิเคราะห์ความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต เมื่อลูกค้าเลือกความต้องการในแบบฟอร์ม ก็สามารถเลือกแนะนำผลิตภัณฑ์ประกัน ที่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ทันที สอง ตารางแนะนำผลิตภัณฑ์ เพียงเลือกหัวข้อตามที่ลูกค้าต้องการในแบบฟอร์ม จะแสดงผลิตภัณฑ์ประกันที่ควรแนะนำให้ทันที
สามารถดาวน์โหลดตารางแนะนำผลิตภัณฑ์ประกันได้ที่ เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่เก้าห้า วันที่ ยี่สิบสอง July สองพันยี่สิบห้า
เปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่สำหรับการยืนยันคุณสมบัติของผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษ ยู เอช เอ็น ดับเบิลยู ผู้ลงทุนรายใหญ่ เอช เอ็น ดับเบิลยู ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกแปด แบบฟอร์มใหม่เป็นเวอร์ชั่น July สองพันยี่สิบห้า สามารถสังเกตได้จากมุมขวาด้านล่างของเอกสาร ผู้ลงทุนต้องผ่านการประเมินคุณสมบัติด้านฐานะทางการเงิน ควบคู่กับความรู้หรือประสบการณ์ด้านการลงทุน รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่นเรื่องเด็ด Issue สี่เก้าเก้า วันที่ ยี่สิบสี่ July สองพันยี่สิบห้า
ทำไมถึงควรแนะนำลูกค้าสมัครบริการโอนเงินอัตโนมัติ ระหว่างบัญชี Standing Payment Order เมื่อฝากเงินบัญชีเงินฝากกรุงไทย Smart Goal ข้อดี ลูกค้าไม่พลาดการฝากเงินในปีถัดๆไป สาขารักษาผลงานได้ต่อเนื่อง สำคัญ วันที่ตั้งโอนเงินอัตโนมัติระหว่างบัญชีกรุงไทย Smart Goal ต้องอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนของทุกปี
รายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องเด่น เรื่องเด็ด Issue ห้าศูนย์สอง วันที่ ยี่สิบห้า July สองพันยี่สิบห้า